เราไปดูอาการกลืนเลือดของพรรคก้าวไกลกันดีกว่า
ถอนหายใจหนึ่งทีแล้วกลับมาตามกันต่อ
เขย่าขวดกันสั้นๆนิดนึงไปกันเร็วๆนิดนึงนะฮะสภาผู้แทนราษฎรประเทศไทยมีคณะกรรมาธิการรวมทั้งสิ้น
ค่ะ 35
35 คณะ
ค่ะ
พรรคการเมืองไหนจะได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการกี่คณะ ไม่ยาก
ดูจากตรงไหนคะจำนวนสส
ดูจากจำนวนสสของแต่ละพรรคไม่ยาก
แล้วมาหารเฉลี่ย
คำนวณได้
ค่ะ
แต่ไอ้ที่ยากก็คือ พรรคไหนจะได้ประธานกรรมาธิการคณะไหน
คณะไหน
ไอ้ที่จะฆ่ากันตายมันก็ตรงนี้นี่แหละ
เนี่ยแหละค่ะคุยกันมา3 ยก
เพราะกรรมาธิการแต่ละคณะ
ก็อยากได้กรรมาธิการดีๆ
เพราะ กรรมาธิการแต่ละคณะ มันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อะไรไม่เท่ากัน
ศักดิ์และสีไม่เท่ากันหรอหรือไง
รังสีอำมหิต
<laughs> ความร้อนแรงของการใช้เครื่องมือกันมาธิการ
รังสีอำมหิตมันไม่เท่ากัน รังสีอำมหิตของแต่ละกรรมาธิการมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไปดูพรรคก้าวไกลกันสักนิดหนึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งมี151
ค่ะ
สส
ใช่ค่ะ
จะได้ กี่คณะไม่ยาก คำนวณตามสูตร
แล้วดูจากเศษใครได้เศษมากสุดก็ได้ไป
ก้าวไกลก็จะได้ประธาน11คณะด้วยกัน
ใช่11คณะแต่มีคณะหนึ่งเขาไปแบ่งกับรวมไทยสร้างชาติ
จาก 35คณะด้วยกัน
มีการแบ่งครึ่งกันด้วยนะคนละ2ปี
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะครั้งแรกพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เขาก็ประกาศในฐานะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งเขาก็กึ่งๆยื่นคำขาดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ยื่นคำขาดว่า
ต้องได้กรรมาธิการไหน
พรรคก้าวไกลจะต้องได้4คณะกรรมาธิการเดิมที่ พรรคก้าวไกลเคยทำหน้าที่ประธาน
ค่ะ
และต้องได้อีก2คณะกรรมาธิการที่
ตรวจสอบ
มีอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาล
ใช่ขอทำหน้าที่ตรวจสอบ
ไปดูนะครับ4เดิมกับ2ใหม่2ตรวจสอบประกอบด้วยกรรมาธิการคณะไหนเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
กรรมาธิการแรงงานคณะแรกนะคะ
เอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ อ๋อ มีปัญหา
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจยังไงนะ
อ๋อกราฟิกมีปัญหากราฟิกมีปัญหายังขึ้นไม่ได้
อาจจะคิดไปได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยว
กราฟิกแรกไม่ได้แต่เล่นกราฟิกที่2ได้
กราฟิกที่2
ค่ะ ได้คณะไหนบ้างใช่ไหม
ประเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะงงเขาจะตามไม่ทัน
ก็จะงงนะถ้าเล่นไม่ครบ
อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าฉะนั้นก็พากปากไปก็แล้วกันใช้จินตนาการใช้สมาธิในการเสพรายการเจาะลึกทั่วไทยสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ พักปะไป
ครั้งแรกนะคำขาดจากพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
ใน11คณะที่เขาจะได้นะเขาบอกว่าเขาจะต้องได้4กรรมาธิการเดิมที่เขาเคยทำหน้าที่ประธาน
ใช่
ประกอบด้วยการมาธิการแรงงาน
ค่ะ
การมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
การมาธิการพัฒนาการเมือง และการมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจจะเป็น4กรรมาธิการ
การ พัฒนาเศรษฐกิจ ที่เขาอยากได้
เดิมที่เขาเคยเป็นประธานมาก่อน
เขาขอได้ไหมเขาขอนี้
ย้ำอีกครั้ง การมาธิการแรงงานการมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติการมาธิการพัฒนาการเมืองและการมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
อีก2กรรมาธิการที่มีบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาล ที่ ก้าวไกลเขายื่นคำขาดเขาบอกว่าเขาต้องได้
เด็ดขาดเลยยังไงต้องได้ก็คือ
อย่างไรก็ต้องได้เขาจะเอาอ่ะ
ค่ะ
เขาใช้สิทธิ์ความเป็นพรรคอันดับหนึ่งอ่ะประกอบด้วย
กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบกับกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
ตั้งข้อสังเกตไหม
ค่ะ
กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตย่อๆก็คือกรรมาธิการปปช.ชุดที่คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเคยเป็นประธาน
กรรมาธิการปปช ค่ะ
ทำไมอยากได้กรรมาธิการคณะนี้ก็เพราะว่ากรรมาธิการคณะนี้จะมีบทบาทมีอำนาจมีหน้าที่ในการเข้าไปส่องกล้อง มอง
ตรวจสอบ
ฝ่ายรัฐบาลนี่แหละ
ใช่ใครมาร้องมาอะไรตรวจสอบเรียกมาสอบเรียกมาถามได้หมด
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกการบริหารงาน
อีกหนึ่งกรรมาธิการที่อยากได้มากๆก็คือศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
ก็ได้นี่
พูดกันง่ายๆพูดกันง่ายๆนะไอ้กรรมาธิการคณะเนี่ยมันมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการไป จิกกัด เจาะลึกเกาะติด
การใช้จ่ายงบ
การใช้จ่ายงบประมาณ
แต่ละกระทรวง
เป็นกรรมาธิการคณะที่ข้าราชการก็กลัว ผู้ประกอบการที่หากินกับภาครัฐก็กลัวกลัว
ก็กลัวกลัว
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่สุดท้ายจริงๆนะเมื่อวานเขาก็จบกันจนได้นะ
<laughs> ค่ะ จบได้เรียบร้อยนะไม่ต้องมีอะไรกันนะคะเป็นยกที่3เมื่อวานที่คุยกันจบเรียบร้อยแล้ว35ชุดค่ะ
เมื่อวานเขาก็จบกันจนได้นะ
ใช่ค่ะเขาไม่ได้สมดังหวังอ่ะอยากจะได้4ก็ได้มาแค่3อยากจะได้2ตรวจสอบก็มาได้แค่1อ่ะก็ต้องทำใจอ่ะ
เขาได้อะไรบ้างเขาได้อะไรบ้างเมื่อวาน
ค่ะ ที่ได้นะคะแน่นอนเลยนะคะการมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณอันนี้บอกไฟบังคับต้องได้ใช่ไหมคะ
สังเกตไหมครับกรรมาธิการปปช.
ไม่ได้
พรรคเพื่อไทยเขาไม่ให้พรรคเพื่อไทยเขาเก็บไว้เอง
ไม่ได้ไง
ก็มีคนแซวพรรคเพื่อไทยคุณเก็บกรรมาธิการปปช.
แล้วจะตรวจสอบไง
แล้วใครจะทำหน้าที่ตรวจสอบคุณ เพราะคุณเป็นรัฐบาล แต่โอเคนะ ก้าวไกลได้กรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณก็เกาะติดจิกกัดการใช้งบประมาณของหน่วยงานรัฐก็โอเค
ได้ แต่ไม่ได้การมาธิการปปชเท่านั้น
เป็นอีกหนึ่งกรรมาธิการที่ข้าราชการและคนที่หากินกับภาครัฐกลัวนะ
กลัวมากแล้วเจอก้าวไกลตรวจสอบนะรับรอง
คณะที่2
คณะที่2การมาธิการพัฒนาการเมืองก็ได้สมดังใจนะคะ
คณะที่3
การมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจก็ได้สมดังใจ
คณะที่ 4
ส่วนอื่นๆมีการมาธิการสวัสดิการสังคมการมาธิการทหารการมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐและการมาธิการที่ดินนะคะการมาธิการการเกษตรและสหกรณ์การมาธิการการวิทยาศาสตร์การมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระและการมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคนี่คือ11คณะที่ก้าวไกลได้ค่ะ แต่กรรมาธิการกิจการศาลในก้าวไกลบอกเขาจะแบ่งครึ่งคนละ2 ปีกับรวมไทยสร้างชาติ
คนละครึ่งใช่ไหม
แบ่งคนละครึ่งไงเป็นก่อนไงเป็นก่อนไงแล้วเด็กครึ่งปีก็แบ่งให้
คนละครึ่ง ฟังว่าเขาจะใช้วิธีสลับกันเป็นประธานกรรมาธิการคนละ1 ปี ปัญหาก็คือ
ใครเป็นก่อน
ใครเป็นก่อน
ก้าวไกลเขาบอกแล้วเขาขอเป็นก่อน
ก็ขอเป็นก่อน
ใช่ใช่เขาชัดเจน
ไม่มั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้สภาชุดนี้จะอยู่ได้กี่นานงั้นผมขอเป็นก่อน
<laughs> ขอเป็นก่อนแล้วกันใช่ก้าวไกลบอกเขาขอเป็นก่อนแบ่งครึ่งก็ขอเป็นก่อนสลับกันก็ขอเป็นก่อน
ก็มันดีเหมือนกันนะ ก็มันดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองประกบข้อมูลกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
4 คณะกรรมาธิการเดิมที่เขายืนยันว่าเขาจะต้องได้
แรงงานเขาไม่ได้
แรงงานเขาไม่ได้ภูมิใจไทยไม่ปล่อยสาเหตุที่ไม่ปล่อยก็เพราะว่าภูมิใจไทยเขาคุมกระทรวงแรงงาน
ไม่ให้ ค่ะ
ดังนั้นเขาย่อมไม่ปล่อยประธานกรรมาธิการแรงงาน
ถูกต้อง
เพราะ
ใครจะปล่อยอ่ะ
กรรมาธิการแรงงานจะทำหน้าที่ส่องกล้องมองกระทรวงแรงงาน ถูกไหม
ถูกต้องที่สุด
เข้าใจได้ง่ายๆกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ ได้ไหม
ไม่ได้
รู้สึกก็จะไม่ได้
ใช่
กรรมาธิการพัฒนาการเมือง
ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้ กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะอันนี้ก็ได้ไง
อันนี้ก็ได้พัฒนาเศรษฐกิจโอเคได้
ได้ ที่เขาต้องการก็ได้
สรุป4กรรมาธิการเดิมที่เคยได้หลุดไปแค่1หลุดไป 2หลุดไป2ได้2ถูกไหมได้ 2ส่วนกรรมาธิการที่มีบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาล2กรรมาธิการที่ต้องการจะได้ปรากฏว่าได้1
ค่ะ อ๋อ พี่ดนัยการมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเท่ากับว่าเขาได้3เขาไม่ได้แค่แรงงานอย่างเดียว
เอาขึ้นมาที่ดินได้ด้วย
ใช่ได้ด้วยนะคะอันดับ 7ได้ด้วยได้ด้วยคือได้ 3ไม่ได้แค่แรงงานอย่างเดียว
เอาได้ด้วยนะได้ด้วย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 
ค่ะเท่านั้นเองนะคะที่ไม่สมดังหวัง
โอเคตามนี้ตามนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ค่ะ
เมื่อวานมีโอกาสได้สนทนากับ ผู้ประกอบการ
ค่ะ
บางกลุ่ม
บางกลุ่มเหรอคะ
ถามกันจัง
ว่า
ใครได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการปปช.
ใครอ่ะ
ใครได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ ผมก็ย้อนถามกลับ
ค่ะ
พี่
จะรู้ไปทำไม
อยากรู้แค่สองคณะนี้เหรอ
เอ้าคณะอื่นไม่เกี่ยวเขานี่
พี่ไม่สนใจคณะอื่นบ้างเลยเหรอ
<laughs> พัฒนาการเมืองสนใจไหม <laughs> คนทำธุรกิจจะสนใจทำไม
ผู้ประกอบการกลุ่มนั้นหัวเราะ
<laughs>
แล้วก็ย้อนถามกลับมาอีก
ว่า
มาแก่แก้โง่เหรอ
<laughs>
ผมไม่สนใจหรอกใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ทหาร ทหารเงี้ย
ใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมกรรมาธิการทหารใครจะเป็น
เป็นไปเถอะ
เอากันให้เต็มที่อยากรู้แค่ไอ้สองกรรมาธิการเท่านั้นเองเพราะเป็นสองกรรมาธิการที่มีรังสีอำมหิตอยู่ในตัว
มีผลไงมีผลมีผล มันมีผล
มันดีเหมือนกัน ฟังมาว่า ใครที่หากินกับภาครัฐเขาไม่ได้มองแค่ พรรคไหน ได้คณะไหนส่งใครมาเป็นประธานคณะนั้นเพียงแค่นั้นนะ
ค่ะ
เขาส่องกล้องมองลึกล้วงลึกถึงขนาด พรรคการเมืองพรรคนั้น จัดทีมงาน ทีมไหนเข้ามา back up เข้ามาทำงานในกรรมาธิการคณะนั้นยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ภูมิใจไทย
อ่ะ
ไม่ใช่เพื่อไท
เอาเพื่อไทย
ยเขาได้กรรมาธิการปปช.
ใช่เขาส่งใครคะ
เขา ไม่ได้สนใจเพียงแค่ว่าจะส่งใครมาเป็นประธานกรรมาธิการปปช.
แต่ทีม
เขาสนใจทีมใหญ่ๆ
เหรอ
ที่จะตามประธานเข้ามาทำงานอยู่ในคณะกรรมการปปช.
แล้วทีมไหนอ่ะ
ยังไม่ทราบไง
อ๋อเขาอยากรู้เขาอยากรู้ใช่ไหม
ยังไม่แน่ ใจว่า ภายในพรรคเพื่อไทยเขาจะตกผลึกกันอย่างไร เช่นเดียวกัน กรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณกรรมาธิการที่ทำหน้าที่จิกกัดเกาะติดส่องกล้องมอง
คุณไหมไหม
การใช้งบประมาณ
ค่ะ
ได้งบไปแล้วคุณไปใช้จ่ายอย่างไรได้งบไปแล้วคุณไปประมูลอย่างไรได้งบไปแล้วคุณไปจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร
ถูกต้องไหม
อะไรประมาณนั้น ใช้งบประมาณที่ได้รับไปคุ้มค่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ซึ่งเขากลัวกันเหลือเกินทั้งข้าราชการและคนที่หากินกับภาครัฐ
น่าจะเป็นคุณไหมแม่เนี้ย
ไม่แน่ใจ ไหมน่าจะเป็นกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ ค่ะ
คณะนี้ทำหน้าที่
ติดตามงบประมาณ
เป็นมือตรวจสอบผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนอื่น คราวนี้เขาไม่ได้สนใจเพียงแค่ว่า แล้วก้าวไกลจะส่งใครมาเป็นประธานกรรมาธิการคณะนี้นะ
แต่อยู่ว่า
เขากำลังส่อง
ในคณะที่จะมาร่วม
ล้วงลึกถึงขั้น ทีมที่จะเข้ามา back up การทำงานที่กรรมาธิการคณะนี้ด้วย
ชุดนี้
ชัดเจนไหม
อ่ะรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวก็รู้กันละ27นี้ เขาต้องส่งชื่อกันแล้วก็เดี๋ยวก็คงรู้ในคณะจะมีใครเป็นรองเป็นอะไรต่างๆอีกทีหนึ่ง
โอเค ต้องส่งชื่อ